เรื่องของงานประเพณีมาลัยข้าวตอกค่ะคุณผู้ชมคะบอกว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ที่จังหวัดยโสธรค่ะเพิ่นบอกว่าประเพณีนี้นะคะเป็นหนึ่งเดียวในโลกและก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสกับเสน่ห์แห่งวิถีอีสานที่ยโสธรค่ะ โดยนายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้เป็นประธานในการแถลงข่าวประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกประจำปี 2568 ประเพณีหนึ่งเดียวในโลก เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์และก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมความสวยงามตระการตาของขบวนมาลัยข้าวตอกเสน่ห์แห่งวิถีอีสานที่มีหนึ่งเดียวในโลกค่ะ เพิ่นกำหนดจัดระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2568 จัดอยู่ที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ภายในงานก็มีการแถลงข่าว มีการสาธิตขั้นตอนการเฮ็ดมาลัยข้าวตอก ตั้งแต่ขั้นตอนการคั่วข้าวเปลือก แล้วก็เอามาฝัดข้าวตอกแตก แล้วก็มีการเอามาห้อยเป็นมาลัยข้าวตอกที่สวยงามด้วยความมานะอุตสาหะ และก็จำหน่ายเป็นสินค้าโอท็อปนั่นเอง ซึ่งการแสดงศิลปะวัฒนธรรม และก็การแนะนำเรื่องของนักท่องเที่ยวด้วยมัคคุเทศก์สี่ภาษา ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเป็นอย่างมาก ภายหลังจากการแถลงข่าวและก็สื่อมวลชน ก็ได้นั่งรถนะคะ เครื่องแต๊กๆนี่แหละค่ะ เป็นรถแต๊กๆไปเยี่ยมชมการเฮ็ดมาลัยข้าวตอกในชุมชนนำนะคะ โดยงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก ที่ชาวอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรได้ร่วมกันห้อยเป็นพวงมาลัยข้าวตอกถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อสื่อความหมายแทนดอกมณฑารพที่เป็นดอกไม้แห่งสรวงสวรรค์ ซึ่งจะบานเฉพาะในวันที่มีเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า นั่นก็คือวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน และก็วันที่ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งการแห่มาลัยข้าวตอกก็เป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะคะ ประเพณีนี้มีมาโดนแล้ว เป็นงานบุญมาฆบูชา ต่อมาก็ส่งเสริมและก็ยกระดับให้เป็นงานประเพณีประจำอำเภอมหาชนะชัย และก็เป็นงานประเพณีประจำจังหวัดยโสธร ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก ได้รับการคัดเลือกเป็น 1 ใน 16 ประเพณีในปี 2566 เพื่อนำไปสู่การยกระดับสู่ระดับชาติและก็นานาชาติ ชุมชนบ้านฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย ก็ยังได้รับคัดเลือก 1 ใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชมยลวิถีประจำปี 2566 ของทางกระทรวงวัฒนธรรมนำนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกที่มีความสวยงามนะคะ เป็นประเพณีที่รวมพลังความสามัคคีของคนในชุมชนนั่นเองค่ะ